ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพมมาบ้านนา
นี่ก็พาเดี๋ยวไปหาลัดเสาพี่น้องเอ้ย กำลังจะออกเดินทางไป หาเครื่องหาของ ไปนำในผ่านเก่าแล้วคอยกัน ส่วนหัวหน้าก็พอบอดนะ ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นไปการละ ขี่เก็บครบเพิ่น ไปนำกันบ่ ไป
เออ ไปน้ำเดียวไปตามทางนี่ไปแยกดีอยู่พุ่นละ แต่ว่า
สามแยก <laughs> ไปซะ
เออ ได้ยินเสียงโวดเสียงบ่ไกลอยู่
<laughs>
ไปที่ทั้งหมดได้
พอ โอ้พอได้ไอบาทนึงนี่ก็เอาแล้วนะได้ยินเสียงไอนี่ก็ <coughs> ไป ไปได้ แดดออกได้มื้อนี้เนาะ มาโทษพี่น้อง นี่เฮิบตรงนะ แน่นอน ก่อนทางไป สองโตลูกมัน
ก็คือนึงนะ มันแล่นขึ้นมานี่แล้ว มา หมูใหญ่นะ มันแล่นก็เลยนี่ น่าจะไปพุ่นละเดี๋ยวจะไปลัดบ้าง
ผ่านทางเก่านี่มันเลยไปเห็น อ้อมแล้ว หน่วยโพยนะเห็นมันลงเลย น่าจะมันยังอยู่เทิงอยู่ เบิ่งนะมันจะอยู่เทิงนี่แหละ โอ้ตัวมันใหญ่นะ ในบ้านมันก็จับไปเชื่อแล้วนะ แยกเดียวไปนะ แยกมาพอค่อยพอดีพอหมูเลยโอ้ เสียดายไม่ได้ทับ ถ้าพบเล่านี่โซนเล่านำเลยนี่ ถ้าเบิ่งนี่แหละ ถ้าได้พบกะโซนเล่านำบางทีกะกันบ่พบกะค่อยกะ เลาะอ้อแล้วกะ เลาะทางมือเลยบัดนี้ โอ้เสียใจขนาดเลยพี่น้อง พอหมูแต่ไม่ได้ทับ ได้ทับจากบาทนี่ยังบะ คักขนาดเลย
โอ้ย ลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว แต่พอนะ มาหาเบิ่งทีมงานก่อน ทีมงานแต่ละมานและ ขนาดคอยก็ยังพอเลย เจ้าบ่พอยังเลยบ่ บ่พอยังเลย อ้าว ยังมีพม่าเนาะ
ยังเป็นได้
ไปเยาะหมูซิ
บ่เชื่อดอกตัวทำตัวผอหมูนะ
ก็คือหนึ่ง
ตัวนะ
ประมาณว่างแต่นี่หาเตาไผ่แหละ
มันเห็นยัง
ยางยางยางความทางนี่
อ้าวกูบ่ยิง
ยกขึ้นมาประทันนะแล้ว
มันยกขึ้นมาแล้วมันไปเลย
เออ พอดีง้างพิษได้ครั้งหนึ่ง <laughs> เคยสายเลยได้ง้างมานี่มันยกขึ้นมาแล้วพัด อึดไปเลย หมูเราประมาณว่างสองช่อปลายตรงนี้ห้าสามเมือ ตัวใหญ่หนึ่ง เห็นหมดเลยนะโหมันนะ
เห็นมันกระโตมานะ
เออกระโตมันก็เห็นมันตีท้ายขึ้นเลยก็
อยู่แคบ
หาก็ได้เมื่อคืนนี้นะค่อยกระรับปะพี่น้องเอ้ยอย่านอนแห้งเมื่อคืนนี้ มาก็ โคแล้วก็ จักโคแล้วก็เลิกโลด มา เพราะว่าพอเป็นโทษได้ ซ้ำ ซ้ำซุ่มนานลมแล้วเนาะ <laughs> มานอนท่านเลย ขอแจ้วก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็พัก ปิ้งสีหมูนะ เลยกินข้าว ตรงนี้ก็ถือว่า หูดๆแล้ว ความเผ็ดนี่ นี่คือชมมุง เป็นละ อืมน้ำตกอ่ะ
เด็กเหนาเลยเว้ย
คักบัดนี้เนาะ
เออ
สำนี้แล้วมันยังมีค่าเฮวนี่ อืม ไปนะ
เป็นอะไรบ้านเขา
ไม่เหลืออ่ะ
เอาลูโดดลูโดด
ว่าเธอ
แดงสลัดเลย
ลูกรถแดง
เมื่อจะน้อยจังคิดมาจากสิบหน่วยครับใช่
เอาไว้เลย
เดี๋ยวน้อย ไว้เนาะ เขาก็จะหมูป่า คือหมูป่า เนาะ
นี่หนีแล้วเนาะ
เราอยู่มาเที่ยวนี้ละคุ้มเลย
เดี๋ยวหมูซองโต้วะ
ได้หมูสองโต
จะเจอสามสี่อยู่แล้ว
อืม
ถามเป็น
บ่ฉันเสือ
ยิงบ่แตกครับหมูแค่ลั่นไปจัก
ได้จัดได้จัดมันกูคนเบิ่งเยอะ ยังคนนึงเนาะแม่
แล้วแกก็ไปอยู่เขาบอก
มัน มันซับเดี๋ยวมันเก็บ
ป่าตัวใหญ่หมูเนาะ แห้วจนจนเดือดกำกันนะ
แก้ว
โค้งเข้าไป
เขายิงหมอละสิเป็นดอน
หมูใหญ่ร้ายมันจะกรอน
เลย
พระองค์นั้นเพราะว่าลูกควาย
เบิ่งกลาง
เขาไม่ยิงเหรอมันขวาง
เดี๋ยวอยู่ถึงสามวัน
แหละ
ยามมันอยู่ในพุทธตูเอ้ยกลางคืนเขาบ่ไปเขาเขาเป็นพวกนี้
หมูก็นี่มันแม่นลูกควายนอนนะ
อืม
ยกอยู่นั้นแบบแหลมเลย
ซ้ำลูกควายโหลด มันใหญ่แล้วมันยังออกขาวๆหมู
ดอนนะ
ไปเห็นลูกควายดอนแถวนั้นคิดว่า ลูกควายตัวนั้น
โหแล้วหมูอยู่ตรงนะดงบอลแต่ว่าหมูใหญ่
แล้วมันแค่นี้
อยู่ห้างแรกหมูเจอหมูเจอนี่
เออนั่นก็ขึ้นมันเขายิงหมูน้อยเลย
หมดเลย
หมูสูงทั้งหมูลูกแม่ลูก
เดี๋ยวนะ
ลงไปขึ้นมาไหม
ขึ้นไปพุ่นเลย
อืมขึ้นไปพุ่น
เช้านี่โลด
เขานำแถวเลย เอาไปพุ่นเขาปากเฮ้ย
มันสุ่มใหม่มันมันบรินี่เลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อบาท